กายอยู่ก่อน
ไหนดูนี่อุ้ย
ปิโคโลน้องน้องหัวทิ่มปิโคโลหัวทิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดจัดท่าปิโคโลก่อน
นี่ก็รู้ อ่าโอเคโอเค
เอา กินแปลกๆว่ะ กินอีทัฟเฟิลแน่เลย
ใช่ น้องพิโคโลของเรา
อืม
ข้างในเป็นไส้อะไรก็ไม่รู้ ร้อนไหมเดี๋ยวเราเอาอันนี้ลงให้หนึ่งสองสามระวังหัวนะ
อืม
โอเค
อืม
<laughs> เรามานั่งตากแดดกินช็อกโกแลต
ปิโคโล
โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแล้วนะ วันจูจีโป๊ะ โป๊ะพิโคโลล้มนิดหน่อย
หัวไม่สวยหัวไม่สวยโชว์หัวเห็ดมันสวยตรงหัวเห็ดนี่แหละปิโคโล
หัวไม่สวยหัวเห็ด พิโคโล
อืมอืมอืม
ที่เหลืออันเดียวหนึ่งสองสาม โอเคกินได้
โอเคทำพิธีเรียบร้อยแล้วต่อไป
อ่ะ ชิม
Cheers
ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมสำราญนะคะ
แต่เรามา อันนี้เราเหมือนบวยอ่ะ
เรามา ฮะ
เหมือนบวยเค็มไหมนึกออกไหมบวยเค็มอ่ะบวยแบบเค็มอ่ะ
บวย เออใช่ใช่มันมีผงด้วย อันนี้ dark choc เอ้ยกาแฟ
มันมี
coffee dark อะไรสักอย่างเอาไม่ใช่เหรอ
เออกาแฟอันนี้ coffee coffee อันนี้ อันนี้อัลมอนด์ทรัฟเฟิลอันนี้รัมใช่ไหม
อ๋อ เออ
dark
ใช่ใช่
อ่ะเราทดสอบก่อน
ลองกัดเลย จื้อ กินได้ได้มาอ่ะค่ะ
อืม
อันนี้อ๋อนี่อัลมอนด์อยู่ตรงนี้นี่
อืม อืม
อืม
อืม
กินนะ
texture แรกคือ ขม
อืม
ไอ้ผงไอ้ผงนอกๆอะขม
ขมจริง เพื่อน
อืม
อืม ต่อ
ลำลำ
เอาลำใช่ไหมอ่ะลำลำโทษเด้อเนี่ยเออเอาลุย กัดมาเลย อืม ได้กินเหล้าไหม
จ้ะ
เอาอีกไหม
อืม
ลำจริงเหรอ
อืมน่ากินไวน์อ่ะ
เนาะ
กินแอลกอฮอล์อ่ะ
เออได้กินละ
อืม หวานกว่าอันแรก
อืมอันแรกมันขม
เขาแบบเลย อาจจะเป็นผงที่มันคลุกอะมันขม
อืม อันนี้ชุ่มฉ่ำตรงกลางนะ
อืม
อร่อยอยู่
อืม
ได้แค่กินว่ะ
ใช่
แต่มันไม่ค่อยเยอะลำไม่ค่อยเยอะ
ไม่แต่ว่ามันมันระเหยมั้งช่วงขั้นตอนการทำเขาก็ใช้ความร้อนเออเขาเขาอาจจะเอาแค่กลิ่นมันอันไม่เอา
มันละลายเหรอ อ๋อ อืม
แต่ก็เป็นรสกาแฟแหละ
อ่ะแล้วก็
อันนี้คือ dark coffee หอยนี่คือหอยคอป
อืม หอย
หอยคอป
<laughs> ยำยำกึ๊บ <laughs> อันนี้ทำไมรู้สึกนาน
กินง่ายกว่า
กินง่ายกว่าเหรอ
อืมอันนี้ง่ายกินง่ายกว่า
เพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลต เอ้ยไม่ใช่เขาเขา
ไม่คอฟอะไม่ได้กลิ่น coffee อะ
มีไส้ข้างใน
อืม
นี่นะ โอเค อืม
ไม่นะ ไม่รู้สึกเหมือนกาแฟไหมไม่รู้
เออไม่ค่อยรู้
เออ
อืม
เหมือนเป็นแบบช็อกโกแลตมีไส้ออกหวานๆเฉยๆอ่ะ
ใช่ ไม่ได้กินกาแฟเลย
อืมไม่ได้กินไม่ได้กินแบบ dark กาแฟ dark coffee หรืออะไรนะ
อืม
อะปิโกโล
สุดท้ายบิโกโล
อ่ะปีกให้โอกาสเปิดค่ะให้เปิดปีก
เพราะว่าน้องเหลือตัวสุดท้าย
อืม
ตัวสุดท้ายนะคะ
นี่ค่ะ
ข้างล่างเป็นอย่างนี้ กินยังไงวะ อ่ะนะ อุ้ยหลุด
เอ๊ะน้องถ้าจะไม่ได้กินดี
น้องลื่นอ่ะ
น้องมันอ่ะ
ตัวลื่นมากเลย
เออโอ้
อืมทำแบบเป็นอย่างนี้
อ๋อ ใช่ถั่วเหรอ ช็อกโกแลต เป็น white choc อะรู้แต่ฐานเป็น white
เป็นทรายๆอ่ะ ลองชิมไหม เราไม่รู้รสชาติเรารู้สึกหวาน
เราไม่รู้ เราไม่รู้
อันนี้หวานที่สุดแล้ว หวานเจี๊ยบ อันนี้ต๊อกน่าจะชอบเพราะหวานเจี๊ยบเลย
อืม
ไม่ไหว อันนี้ไม่อร่อย
สรุป
หวานที่สุดเลยอันนี้ เราชอบลำ หวาน
ชอบอัน coffee dark coffee
อืม
ชอบหอยคอฟหอยเรือ
อืม
โอเค
เราที่กระดาษอยู่นี้
สรุป น้องสีสวยแหละแต่น้องหวานมาก
<laughs> มันหวานที่สุดเลย ไม่น่าละเหลืออันเดียว
อืม
บ๊ายบาย